คอนเทนต์นี้ก็คือเล่นกับต๋องอินเตอร์ผู้พันยาสองและไอยิ้มโดยที่นิ้วของแอดวีเพิ่งไปเย็บมาสี่เข็มไปกันเลยป้ามเคขอมาก่อนครับต๋องลูกพ่อพ่อไม่มานั้นไม่ต้องให้พ่อพูดฝอยอะไรอย่างนั้นลูก ไอต๋อง ฮะไม่เอาดิต๋อง ต๋องกูยังไม่ได้คิดว่ากูจะเล่นตัวไอ้สัตว์ โอ้ย มึงทำอะไรอยู่
เดี๋ยวผมเล่นเองผมเล่นเอง
มึงจะเอาฮาไปถึงไหนมึงทำอะไรอยู่
ผมกดไหม ผมเล่นมาหลอดก็ได้
ไอ้ต๋องเหลืออะไรเหลือเมดดีเจริญเอาเมดไหมกูฟาร์มเออได้อยู่ได้อยู่
เมดตัวไหนอะตัวนี้ได้ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมึงอย่าเพิ่งกดส้นตีนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวแฟดมาไปเอาเดี๋ยวแฟด
ไม่มีไม่มีแฟดครับ
มึงเอาฮาปะเนี่ยกูถามจริงมึงเอาฮาปะเนี่ย
ไม่ใช่ผมกด ผมจะกด เลือกโลมแล้วแล้ว
แล้วไอ้ผู้พันยาซองมันเลือกแทนมึงอ๋อมันไม่ได้ฟอร์เรนมันก็เลยจะไปโลม
ประมาณนั้นครับ
สับสนสับสนคิดไม่ทันใช่ไหม
ประมาณนั้นครับไม่รู้ ผมจะเอา offlane หรือผมจะเอา roam
ไปฝั่งตรงข้ามมึงก็เบาๆหน่อยเว้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเอามังกรเอาอะไรหน่อยปะแบบค่อยๆเล่นมึงอะโอ้ยแรงพ่อมึงตายมึงแรงเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะแล้วกูทำไมกูจะต้องมาเล่นมาหลอดเกมแรกด้วยวะไอ้เหี้ยสองแม่คือกูไม่ได้เล่นสิบห้าสิบสี่วันน่ะไอสัตว์ขอมีความปฏิกิริยาอะไรแบบนิดนึงหน่อยดิ เออไอสัตว์ปาดหนอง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 เฮ้ยติดพัตเตอร์ เฮ้ยไอสัตว์ เฮ้ยมันยิงกูแรงอะ ไม่ใช่นี่ เฮ้ย โอ้ มึงสะดุดพัตเตอร์เฮ้ย เฮ้ย ก็มาดูกันผมไม่ได้เล่นมาสิบสี่วันเต็มๆนะครับประมาณสิบห้าวันเลยแหละครึ่งเดือนเต็มๆไม่ได้เล่นมาสิบห้าวัน จะเป็นอย่างไร แล้วตอนนี้เราเล่นเป็นมาลอดฟาร์มด้วยนะครับผมนะ อาร์ โอ วี ไปถึงไหนแล้วบ้างก็ไม่รู้นะครับคือไม่ได้เล่นนานมากเลยอะคือไม่ได้เล่นนานจริงๆทำไมต้องทำอย่างเงี้ยทำไมต้องทำอย่างเงี้ย ทำไมต้องทำอย่างเงี้ย ทำไมต้องทำอย่างเงี้ย เฮ้ยตายนะตายนะตายนะเฟิร์สไปเรียบร้อยเออดูดูแดงด้วยดูแดงด้วยไม่ไม่ไม่ต้องเดินมาดูอ่าไม่ใช่เอากลางก่อนเอากลางก่อนโอเคเราเจอกับตีมี่แล้วเจอเป็นวิปฟาร์มซะด้วยขุนแผนแสนสถาน ปาดไปอ่ะมาจบล่างจบล่างนะเฮ้ยกูไม่ได้เล่นมาหลายวัน ไม่ได้เล่นมาแบบเออจะรอดคือกูจะรอดหรือเปล่าวะคือกดไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยมึงขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต๋องขึ้นไปทำอะไรอะ โอ้ยโอ้ยกูโดนคาป้อมเหรอ โอ้ยกูโดน carry กูโดน carry กับอ๋อกูโดนป่ากับตีมี่
โหยหาความรักความเมตตา
คือเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจแบบกูฟาร์มก็ไม่ทันคือทำไมแบบเขาเห็นชื่อเราเขาต้องบุกเหรอคือเขาแบบเป็นอะไรแบบจริงๆนะกูไม่ได้แบบมาสร้างคอนเทนต์ด่านะกูถามจริงๆเหอะกูแบบว่ากูแบบมีชื่อต๋องอินเตอร์มีชื่อเหี้ยอะไรเงี้ยต้องบุกกูเหรอเป็นเหี้ยอะไรป่ามึงไม่มีเหรอต้องแบบทำฟอร์มเฟี้ยวเป็นอะไรฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรครับแบบต้องฟอร์มเฟี้ยวแบบเฮ้ยมาบุกมันเถอะมันง่ายเออแล้วมันก็ง่ายจริงๆกูไม่แบบไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับใครเลยแบบคือเหี้ยอะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอสัตว์นะก็เดินแบบเดินอะไรก็ไม่รู้คืออะไรแบบเห็นชื่อนี้มึงเดินมาบุกกูเลยเหรอคือเดินมาบุกกูแบบว่าเอ้ยไปเหอะไปสองคนก็ได้แล้วก็ได้แล้วก็ได้จริงๆกูเป็นมาลอดเพื่ออะไรคือไม่ได้เล่นเกมมาก็คือกูก็เรียกมันมาเองอ่ะกูก็ ก็เออก็ผิดที่กูเองอะนะ โอเคโอเค ไอสัตว์ห้าวจังเลยนะไอ้เหี้ย ออกก่อนดีกว่า เป็นเหี้ยเราทำเฟี้ยวอะไรเออรู้แล้วว่าเก่งโผพระคุณเอาจังเลยมึงอย่าพลาดนะไม่ กูรำคาญนิ้วกูมากเลยตอนเนี้ยเล่นตูเลนอลงเต้อเลตงอเลเตอร์มันไม่โกงแล้วเหรอเล่นตูเลนอะ โอ้ยไม่โดนอีกไอสัตว์เอ้ย โอเคลาดได้วะ โอ้ยจะแรงอะไรขนาดนั้นวะเออเอามันดิหงุดหงิดไวสัตว์ลมลมมึงเดินข้างไข่กูดิเลียไข่กูไอสัตว์ปะเดินข้างไข่กูดิแบบว่า มึงไปโอ้ย คือกูกูโดนรังแกง่ายไปวะไอสัตว์คือกูไม่ได้เล่นสิบห้าสิบสี่วันน่ะไอสัตว์ขอมีความปฏิกิริยาอะไรแบบนิดนึงหน่อยดิ นิดนึงนิดนึงเว้ยแบบช่วยกูหน่อยกูก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันเหมือนกันเว้ย ไอ้ก็ไม่เคยอยู่ที่มีประโยชน์เลยเลย ตรงไหนมีไฟแม่งไม่เคยอยู่อย่างเงี้ย พออยู่ก็อยู่แบบโดนลุมไอ้ต่องออกรองเท้าก่อนไปเออเออมีแล้วเหรอมีแล้วมันเดินช้างั้นวะ อ๋อแล้วไปตายได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน เชี่ยต้องฟิกเหรอ อะไรของมึงวะ ทำไมมันดูนิ่มดูง่ายจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันจะตายแล้ววะ เป็นอะไรโอ้ยโล่งโจง เอาเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน เออมาได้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 อันติกูจะมาแล้วอันติกูจะมาแล้ว เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมึงก็เบาๆหน่อยเว้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยฟาร์มไม่ทันว่ะฟาร์มโคตรช้าเลยไม่โอ้ย มันก็ไม่ได้ตึงหรอกแต่ว่าบอกไม่ถูกว่ะ เออสวยพีพีกรสุดยอด ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยข้างบนเป็นไงไอ้ยิ้มสวยว่ะบอกแล้วว่าไอ้ยิ้มอะเล่นไม่เคยแบบว่าไม่ได้แย่นะแต่ส่วนมากมีจะแพ้แต่ว่าเกมเนี้ยเดี๋ยวดูว่าไอ้ยิ้มจะช่วยเราแบกได้ไหมโอเคโอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราตั้งตัวได้แล้วเราตั้งตัวได้แล้ว มันเห็นว่าเรามันเห็นชื่อเราแล้วมันคิดว่าเราอ่อนเว้ยเออเดี๋ยวแสดงให้มันรู้ว่าไอสัตว์แบบเดี๋ยวได้รู้เหมือนกันกูไม่ได้เล่นนานก็มาเหอะ ใจเย็นใจเย็นเคเคต้องเทอร์เบิร์ด นี่ แล้วก็ตาย แล้วก็ตาย โอเคครับนะไม่เป็นไรครับ แล้วก็ฟ้าโดน โอเคล่างล่างอุ้ยยิ้มทำดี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  มันอยู่อยู่บนหมดเว้ยแต่ไม่เป็นไร สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วผมก็แบบกูยังไม่อยากเล่นห้าสิบห้าสิบนะเว้ยคือมึงกูกูไม่ได้เล่นมาครึ่งเดือนจริงแบบกูก็แบบจริงๆเว้ยกูไม่ได้เล่นมาครึ่งเดือนจริงกูคงอ่อนลงเยอะจากที่อ่อนอยู่แล้วอ่ะ ฉันไฟหนีโอ้แรงอยู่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 เออเออไอ้มึงมาเรื่องไอ้สัตว์เก่งเหรอ ฮะ ห้าวนักหรอกห้าวนักเหรอไอ้เวนไอ้ แป๊บนึงเออไอ้สัตว์เอาดิอย่าซอง อะไรเออต๋องยิงไปลูกยังไงมึงต่อมึงมึงเป็นอะไรบุกป่ากูจะทำห้าวไอ้สัตว์ต๋องเล่นไปกูจะมีโดดแล้วกูจะมีโดดแล้วดูดไม่ถึงใจเย็นต๋องมามาเอาเอาไปเอาไป เอาเฮียลาก่อน เป็นคนที่แบบว่า <laughs> ไล่ชาวบ้านแต่ชาวบ้านไม่กลัวนะชาวบ้านสวนก็คือตายเออก็ทำผมก็ไม่ผมจะแทงให้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเจ็บแค่ไหนนะผม save ผมไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยกลาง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 อุ้ยกูเดินมาไอ้เดินพลาดว่ะเฮ้ยชิบหาย โอ้โหมันเครียดเลือดเต็มหมดเลย เรานี่แหละเฮ้ย เออตายเออ เฮ้ยลาวิวลาวิวลาวิว มึงก็เล่นให้มันเป็นทีมหน่อยก็เล่นมาเป็น fighter เลยว่ะ เฮ้ยกด skill กด skill ไม่ติดติดพัตเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยสวย เป็นอะไรไรสัตว์ไม่โดนนั่นไง เป็นอะไรล่ะมา เป็น เลี้ยวมาไอ้สัตว์ฮะมาเลี้ยวมาเหรอเป็นอะไรฮะอะไรอ่ะมาดิมีอีกป่ะมันโดดไปไหนหวยแรงเกิน โอ้โหถ้ามันใส่กูกูตายเนี่ยเกินไปปะเนี่ยเพนอ่ะ เอามังกรเอาอะไรหน่อยปะแบบค่อยๆเล่นมึงอ่ะโอ้ยแรงพ่อมึงตายมึงแรงเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะโอ้โหไอ้สัตว์มึงจะแรงอะไรสามฟืบล่วงเลยแล้วกูทำไมกูจะต้องมาเล่นมาหลอดเกมแรกด้วยวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยต่องแม่หงุดหงิดแล้วไอ้สัตว์กูไม่เรียกมึงมากูให้เกียรติเรียกมึงมามึงก็มาทำเออทำ อะไรก็ไม่รู้มา อืมสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรกูเห็นเหี้ยมาดิ อืม สัตว์ แล้วก็ให้กูด่าเหมือนแบบทำให้กูแบบว่า ได้ด่าคุณเติ่งอินเตอร์อีกแล้วไอ้ทำแต่เรื่องให้กูด่ามันก็น่าด่าไหมไอ้สัตว์ โอ้กด skill ไปหน้าแม่งไปหลังแทนอะตอนเนี้ยจุดเริ่มต้นความร้อนกู เล่นได้นะกูจะเข้าสุดแล้วนะสุดเลยสัตว์ไม่ได้ stream มานานเลยเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวโอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ถนัดเลยเฮ้ยผม ทำไมกูต้องติดโควิดด้วยวะไอ้สัตว์ โอ้ยกดสี่ห้าทีออกก่อนออกก่อนออกก่อน โอ้โคตรน่าใส่เลยอ่ะใครเต็มไม่อยู่ เฮ้ยมันอยู่ไม่ครบชิบหาย ชิบหายชิบหายอย่าไว้ใจกู กดดันไปหมดเลยว่ะทุกคนกดดันแบบว่า กดดันแบบเคย stream มาเป็นยังไงแบบ เคยทำยังไงมาแบบกดดันไปหมดเลยอ่ะ กูเป็นยังไงกูแบบไอ้การหายไปสิบสี่วันแม่งกูเป็นสตรีมเมอร์เหรอวะเอากูหดหูเฉยเลย สัตว์ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นวิบไร้สัตว์ เฮ้ยกูไม่น่าถอยเลยอะเพื่อนกูขอโทษ โอ้ย พี่พีกรช่วยพ่อด้วย ผมไม่น่าถอยเลยอะไม่คิดว่าเพื่อนจะชาร์จทัน เฮ้ยลืมซื้อของไอ้สัตว์ลืมซื้อของ ลืมซื้อของลืมซื้อของ ลืมซื้อของถอยก่อน ถอยก่อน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 ไอ้ยิ้มสวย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  แบบไอ้ต่องอ่ะมึงก็ไม่น่าทำให้กูอย่างเงี้ยกูควรจะได้รับอะไรที่ perfect ก่อนนะแบบว่าอย่างน้อยกูได้เลือกตัวที่กูแบบเล่นน่ะไอ้สัตว์ มึงเนี่ยแบบมึงจะชิบหายก็ชิบหายพอประมาณ มึงอ่ะไม่น่าทำให้กูเป็นอย่างนี้เว้ยกูก็ไม่อยากด่ามึงนะเว้ย ไอ้ ตั้งสติเล่นแบบกูแบบอย่าอย่าทำแบบอย่าทำเหมือนแบบต้องโดนด่าแบบไม่รู้ว่ามึงเจตนาหรืออะไรแบบคิดคอนเทนต์นะอย่าอย่าเว้ยอย่าให้มันเลียวที่สุดกูไม่รู้ว่ามึงทำเพื่ออะไรแบบลืมเลือกตัวหรืออะไรแบบเออไปเฉยแบบ กูเหวอเลยกูเลือกอะไรมาฟาร์มเนี่ยเกมแรกกูมาหลอดฟาร์ม มึงอะไรของมึงวะ มึงเป็นอะไรไอ้เนี่ย ตายซะมึงไง เอ้ยสัตว์ปาดหนอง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 เฮ้ยติดพัตเตอร์ เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยมันยิงกูแรงอ่ะ ไม่ใช่นี่ เฮ้ย โอ้ มึงสะดุดพัตเตอร์เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูขายอะไรไปอ่ะไม่มีดาบแดง ตายหมดได้แบบ เชี่ยต่องขี้สัตว์แบบปัญญาอ่อนไอ้มึงไปไกลๆส้นตีนกูไปไหนก็ไปปะกูแบบ กูสาเรียกมึงมาเล่นให้เกียรติมึงขั้นสูงสุดมึงเอาแต่เกียรติอะไรไหมกูไม่รู้กูเบื่อมึงจริง เล่นดีๆไม่ได้เล่นแบบสเลือกเล่นกูจะด่าเสลอเล่นตูเลนก็ไม่รู้อเลสตงอเลสเตอร์ตัวปล่อย skill โง่ก็เสือกไม่เล่นเสือกเล่นตัวอย่างนี้แบบเล่นตัวที่ต้องใช้ skill play ตัวไปแน่มึงเป็นอะไรแบบเป็นเหี้ยอะไรกูขอโทษที่กูเรียกมึงนะไอสัตว์กูจะเรียกมึงมาเพื่อให้คนดูสนุกสนานมึงเคยกตัญญูให้กูไหมมึงอย่าเพิ่งกดออกนะนะเนี่ยมึงฟังกูไว้เลยกูเรียกมึงมาเนี่ยกูเรียกมึงด้วยความรักกูเรียกมึงด้วยความเอ็นดูไอ้ส้นตีนกูไม่ได้กะเรียกมาเพื่อให้มึงเล่นโง่และให้กูด่ามึงเพื่อเป็นคอนเทนต์ไอ้ มึงนะตั้งใจเล่นก็โง่อยู่แล้วมึงไม่ต้องแบบว่ากูจะโง่แล้วกูจะแบบว่าทำให้สนุกด้วยความโง่ของกูไม่ต้องทำมึงอยู่แล้วมึงไม่มีสิทธิ์เล่นตัวอย่างนี้เล่นตูเล่นเล่นอะไรคนดูแหละมึงจะมาดราม่ากับกูก็ได้นะไอ้สัตว์ตูเลนเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ skill play ใช้ความต้นเกมคือถ้าเขากระทืบแบบมึงแนบตัวมึงมันเป็นตัวที่เล่นเก่งมันเก่งเล่นก็คือไปเลยเรารู้ว่าเราโง่เราเล่นอ่อนเราควรจะเล่นตัวที่มัน support ทีมได้ดีกว่านี้เว้ยกูอะเรียกมากูไม่ได้อยากด่าขนาดนี้ไอ้เดี๋ยวแม่งก็ด่ามากอะไรแบบไอ้ทำกูเกินไปกูไม่ได้อยากเล่นมาหลอดป่านะจะดราม่าอะไรกูไม่ได้อยากหยิบมาหลอดป่ามันวินาทีสุดท้ายของกูกูเพิ่งกลับมา stream สิบห้าวันกูยังมองแชทขอบคุณดาวไม่ได้ขอบคุณดาวเลยเพราะกูมองไม่ทันคือรูปแบบเฟซมันเปลี่ยนไปหมดสิบห้าวันที่กูไม่ได้เล่นเกมนิ้วกูก็เป็นอย่างนี้นิ้วกูก็กดไม่ค่อยถนัดสะดุดพัตเตอร์สะดุดนู่นสะดุดนี่คือกูอ่อนลงเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกูมั่นใจเลยกูก็ไม่ได้เล่นเก่งอยู่แล้วแล้วกูอ่อนลงเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่ๆทำไมกูเรียกมึงมาเนี่ยเพื่อให้คนดูแบบคือเล่นปกติกูอยากให้มึงเล่นแล้วยินดีต้อนรับกับการกลับมาของกูไม่ใช่มาถึงมาแสดงความโง่แอดวีอ่าพ่อวีอย่าลืมนะครับว่าผมผมเล่นโง่แบบผมเล่นอย่างนี้นะพ่อวีอย่าลืมนะผมจะแสดง signature ผมออกมาไอ้ มึงหยิบมาทำไอ้ตองนะถ้ามึงเล่นตูเลนดิใน stream มึงนะถือว่ามึงเนรคุณกูมึงกูจะแบนมึงออกจากการเล่นตูเลนใครจะบอกกูไม่มีสิทธินะไทยตองเล่นตูเลนนะถือว่ามึงไม่เคารพกูกูยังเป็นพ่อมึงอยู่ไหมกูอยากรู้เหมือนกันไอ้ลูกเวรถ้ามึงเล่นตูเลนอีกนะถือว่ามึงอะดูหมิ่นกูใครเจอแม่งเล่นตูเลนนะแคปมากูจะได้รู้ถ้ามึงเล่นตูเลนแม้แต่เกมเดียวถือว่ามึงตัดขาดความสัมพันธ์นะกูไอ้ส้นตีนกูพูดจริงๆใน stream มึงกูก็ไม่ให้เล่นกล้าดียังไงกูไม่ได้อยากเล่นมาลอดฟาร์มเลยกูต้องจำใจหยิบเพราะกูแบบไม่ได้เล่นมาสิบห้าวันก็ต้องเล่นตัวที่มันไม่ก็ต้องเล่นตัวที่มันไม่พิ้วหน่อยเดี๋ยวกูจะลองเล่นนาคอสเกมนี้เลยคือไม่ได้เรียกมาเพื่อมาด่าจริงๆไม่ได้อยากทำคอนเทนต์ด่าเลยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจกูป่ะทำไมมันต้องทำอย่างนี้กับกูอ่ะกูอุตส่าห์เรียกมาไอ้ กูเรียกมาเพื่ออะไรเพื่อจะพูดคุยแหละแต่คือแบบเหมือนกูเรียกมาแล้วมาด่ามันแล้วมึงเรียกมาทำไมแอดวีมึงเรียกมาทำไมแอดวีใช่ป่ะมึงเรียกมันมาทำไมเรียกมันแล้วก็มาด่าอย่างนี้เหรอมันสมควรไหมล่ะไอ้เหี้ยกูก็รักมันนะเว้ยมึงเคยรักกูหรือเปล่าไอ้สัตว์